สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ผมก็อยู่แถวๆสยามนะฮะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเดินจากฝั่งของสยามไปฝั่งของสามย่านนะฮะตรงนี้ก็เป็นถนนพญาไทนะฮะฝั่งตรงข้ามก็เป็นมาบุญครองหรือว่า เอ็ม บี เค Center นะฮะ ตรงนี้ก็มีวินรถตู้มากมายนะครับ ก็ไปบางลำพูงามวงวานแต่ขึ้นทางด่วนนะฮะตรงนี้ ก็ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะคึกคักแต่ว่าก็ยังไม่เต็มร้อยนะฮะ ก็เป็นช่วงที่หลายๆคนเลิกงานนะฮะแต่ว่ารถก็ยังไม่ติดมากนะฮะก็คือยังไม่เต็มร้อยนะครับ เนื่องจากว่าบางคนก็ยังหยุดงานอยู่นะครับ แถวนี้เองนะฮะก็มีสถานศึกษาเยอะแยะเลยนะฮะ อย่างซ้ายมือนี่นะฮะก็มีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษานะครับ ที่เป็นที่หนึ่งของประเทศไทยนะฮะสำหรับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะ แล้วก็มี โรงเรียนเยอะแยะมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสาธิตมสวปทุมวันซึ่งอยู่ด้านนู้นนะครับ แถวแถวเซ็นทรัลเวิลด์ก็มีนะฮะโรงเรียนวัดปทุมวนารามนะครับฝั่งนี้ก็มีนะฮะก็คือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาฝั่งนู้นก็มีโรงเรียนสาธิตจุฬานะฮะก็มีหลายโรงเรียนเลยนะฮะตรงนี้ ฉะนั้น เวลาเช้าแล้วก็เวลาเย็น หน้าที่ตรงนี้นะฮะรถก็จะติดมากนะฮะ ตรงนี้เป็นคณะเภสัชศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ สถาบันที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะฮะก็เป็นสถาบันที่ เด็กหลายๆคนนะฮะโดยเฉพาะเด็กที่ เป็นเด็กเรียนนะฮะอยากจะสอบเข้าที่นี่นะฮะ เพราะว่าเรียนจบไปแล้วเขาก็อาจจะเป็นหมอเป็นวิศวะนะครับ แต่ว่าผมเองจบประสานมิตรมาแต่ว่าก็ไม่ได้เรียนเก่งเท่าไหร่นะฮะ ก็ได้เกรดประมาณสองกว่าๆนี่แหละฮะก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เด็กเก่งๆเยอะนะฮะทุกคน เยอะจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเดินเชื่อมไปที่ถนนอังรีดูนางได้นะฮะเคยเดินกับป้าอยู่เมื่อหลายปีก่อนนะครับ ซ้ายมือนี่น่าจะเป็นเทคโนโลยีราชมงคลอุเทนถวายนะฮะ แต่ว่าน่าจะปิดแล้วนะครับ ปิดถาวรเลยนะฮะทุกคน ก็มีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่นะฮะสำหรับที่ราชมงคลอุเทนถวายนะฮะ นี่นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะรถตำรวจก็ต้องมา จอดที่ตรงนี้นะฮะเพราะว่าสถาบันนี้ก็มักจะชอบมีเรื่องกับสถาบันคู่อรินะฮะ เจ้าหน้าที่ก็ชวนผมคุยนะฮะ นี่นะฮะสถาบันอุเทนถวายดูแล้วก็เงียบมากๆนะฮะทุกคน พื้นที่ส่วนนี้เอาจริงๆก็เป็นของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งหมดเลยนะฮะที่ดินทั้งแถบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของสยามสแควร์ก็ดีฝั่งของสามย่านก็ดีก็เป็นที่ดินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะ โอ้โหเพื่อนๆดูสิ โอกาสที่จะเห็นบรรยากาศแบบนี้มีน้อยนะฮะที่รถแถวแถวถนนพญาไทโล่งนะฮะ แล้วก็ไม่เคยโล่งแบบนี้มาก่อนนะครับ แต่ก็คิดว่าประมาณวันที่แปดวันที่เก้านะฮะหรือว่าหลังวันเด็กประมาณวันที่สิบนะฮะรถก็จะกลับมาติดเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วนะฮะเพราะว่าเส้นนี้เอาจริงๆตอนเย็นรถติดประจำนะฮะตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้านะครับ ข้างหน้าแล้วนะฮะโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับก็สำหรับโรงเรียนนี้นะฮะก็เป็นโรงเรียนที่ใครหลายๆคนอยากเข้านะฮะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กหัวกะทินะฮะ ปีหนึ่งคนสอบเป็นหมื่นนะฮะไปจัดสอบที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะฮะสำหรับโรงเรียนนี้นะฮะแต่ว่ารับแค่พันสี่พันห้าเองนะครับ ก็มีนักเรียนเก่งๆทั้งนั้นนะฮะสำหรับ ที่โรงเรียนนี้นะฮะเตรียมอุดมศึกษานะฮะก็มีเพื่อนผมหลายคนมาเรียนที่นี่นะครับ จบไปก็ไปเข้าคณะแพทย์เข้าคณะวิศวะนะฮะ คณะแพทย์จุฬา นะครับ คณะแพทย์ศิริราชบ้างนะฮะนี่นะครับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะฮะ ฝั่งนู้นนะก็เป็นโรงเรียนสาธิตมสวปทุมวันนะครับ ก็จะอยู่ข้างกันนะฮะ สำหรับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากับโรงเรียนสาธิตมสวปทุมวันนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าฝั่งเมนนะฮะ ตรงนี้ก็มีหอพักของนักศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะนิสิตนะนิสิตจุฬานะครับ จุฬาเขาจะเรียกนักศึกษาว่านิสิตนะฮะจะมีจุฬามีเกษตรมีมสวที่จะเรียกนักศึกษาว่านิสิตนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นมหาลัยอื่นๆนะฮะก็จะเรียกนักศึกษานะครับ อย่างจันทร์เกษมก็เรียกนักศึกษานะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นคณะสถาปัตย์นะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬานะฮะข้างในก็เป็น ศิลปกรรมศาสตร์จุฬานะครับ นู่นนะครับตึกสีแดงๆนะฮะคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬานะฮะก็มีบุคคลชื่อเสียงหลายๆคนนะฮะในประเทศไทยจบจากคณะนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น นักการเมืองหรือว่า นักธุรกิจนะฮะ แวดวงการต่างๆนะฮะก็จะจบจากวิศวะจุฬาเยอะแยะเลยนะฮะทุกคน เพื่อนผมก็มีหลายคนนะฮะที่จบจากวิศวะจุฬานะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีการปรับปรุงนะฮะ ข้างในก็มีคนเตะฟุตบอลนะฮะในจุฬานะครับแล้วก็มีรถป๊อปสีชมพูนะฮะของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็เป็นรถบัสไฟฟ้านะฮะของบริษัทสมาร์ทบัสนะฮะ จริงๆก็มีรถบัสสีส้มแล้วนะฮะที่มาวิ่งบนท้องถนนนะครับ อันนั้นก็จะเป็นรถกึ่งแอร์นะฮะเป็นรถพัดลมกึ่งแอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นรถของจุฬานี่ก็จะเป็นรถแอร์ล้วนเลยนะทุกคน แต่ถ้าสีส้มนี่จะเรียกว่ารถกึ่งแอร์นะฮะ ชื่อในวงการรถบัสเขาเรียกว่ารถแซลมอนนะฮะ น้องแซลมอนนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นรถคันใหญ่นะฮะสีน้ำเงินนะฮะรถ อี วี แล้วก็มีหัวสูงๆนะฮะเป็นรถกึ่งชานต่ำเขาจะเรียกว่าปลาหมอนะฮะ จุดหมายของเราก็อยู่อีกไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะข้างหน้าก็เป็นถนนพระรามสี่แล้วนะครับขวามือก็ไปทางหัวลำโพงนะฮะซ้ายมือก็ไปทางคลองเตยนะครับ เราก็เริ่มเห็นสามย่านมิตรทาวน์แล้วนะฮะทุกคนข้างๆสามย่านมิตรทาวน์ก็คือคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ นี่นะฮะรถเมล์สีฟ้านะฮะของขสมกก็กลับมาวิ่งแล้วนะฮะหลังจากที่หยุดวิ่งไปสองวันนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะฮะเนื่องจากมีปัญหาเรื่องของช่างซ่อมไม่ได้รับค่าตอบแทนนะครับ นี่นะฮะรถเมล์ของไทยสมายบัสนะฮะ อันนี้จะเรียกว่าปลาหมอนะฮะเป็นรถกึ่งชานต่ำนะฮะแต่ว่าถ้าเป็น สีส้มนะฮะสีส้มทรงคล้ายๆรถป๊อปจุฬาจะเรียกว่าแซลมอนนะฮะ ตรงนี้ก็มีคณะนิเทศศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะก็อยู่ข้างๆกับคณะนิติศาสตร์เลยนะฮะ คณะนิติศาสตร์นี่ก็จะอยู่ติดกับสามย่านมิตรทาวน์นะครับเดินข้ามถนนมาก็เป็นสามย่านมิตรทาวน์นะฮะก็มีถนนคั่นกลางนะครับสำหรับสามย่านมิตรทาวน์กับคณะนิติศาสตร์ของจุฬานะฮะ ตรงนี้ก็มีทางลอดด้วยนะฮะทางลอดใต้ถนนนะครับ นู่นนะฮะ ถนนพระรามสี่นะครับ ที่เราเห็นสะพานนะฮะก็เป็นสะพานไทยญี่ปุ่นนะฮะ นี่นะครับสามย่านมิตรทาวน์นะฮะข้างบนก็มีเหมือนคอนโดสูงด้วยนะฮะ ก็อยู่ใกล้ๆกับจุฬาเลยนะครับสำหรับคอนโดตรงนี้นะฮะ สามย่านมิตรทาวน์ก็จะมีในโซนที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะฮะเพื่อให้ นักศึกษานิสิตของจุฬานะฮะได้มาอ่านหนังสือในช่วงใกล้สอบนะครับ เค เอฟ ซี สาขานี้ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโซนปกตินะฮะก็จะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะฮะก็เปิดตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะฮะ ถ้าห้างทั่วๆไปก็เปิด สิบโมง สิบโมงครึ่งนะฮะ แต่ว่าสามย่านมิตรทาวน์นี่ก็เปิดเช้ามากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการจะหาอะไรกินตอนเช้านะฮะหาอาหารเช้าก็มาที่สามย่านมิตรทาวน์ได้นะฮะ สำหรับคนที่ พักอยู่แถวๆนี้นะฮะแล้วต้องการจะหาอะไรกินมื้อเช้านะครับ พอตกเย็นนะฮะก็จะมีลมเย็นอ่อนๆนะฮะพัดมานะครับ ยิ่งเราอยู่ใต้ต้นไม้นะฮะแล้วก็จะสัมผัสกับบรรยากาศความเย็นนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆกรุงเทพก็ร้อนแล้วนะฮะร้อนตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะฮะยี่สิบเก้า สามสิบนะฮะ แล้วสิ่งที่ตามมาในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ก็คือถ้าอากาศร้อนก็จะมีเรื่องของฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพของใครหลายๆคนนะฮะ พอมาถึงตรงนี้นะฮะรถก็จะติดยาวนะฮะเพราะว่าข้างหน้าก็เป็นแยกนะครับ เขาเรียกว่าแยกสามย่านนะฮะ ซ้ายมือก็เป็นจามจุรีสแควร์นะครับขวามือก็เป็น สามย่านมิตรทาวน์นะฮะ ถ้าจะต้องการที่จะข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะฮะก็ให้ลงใต้ดินนะฮะ ที่เป็นใต้ดินของทาง เอ็ม อาร์ ที นะฮะเพื่อไปที่สามย่านมิตรทาวน์นะฮะก็จะมีอุโมงค์อวกาศนะฮะ เชื่อมไปที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ข้างหน้านะครับเป็นวัดหัวลำโพงนะฮะทุกคน ข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นถนนนเรศนะฮะ แต่ก่อนพ่อผมก็เคยอยู่ตรงนั้นนะฮะนเรศนะครับ นเรศสะพานเหลืองนะฮะ นี่นะครับ จามจุรีสแควร์นะฮะ ข้างหน้าก็มีทางลงของสถานี เอ็ม อาร์ ที สามย่านนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะที่ผมเดินมาจาก ฝั่งของสยามมาฝั่งของสามย่านนะฮะก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ